สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Mobile Mindset วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่พูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ นั่นก็คือ Redmi Note สิบหก Pro ห้า จี สมาร์ทโฟนที่รวมความสวยหรูความแรงและเทคโนโลยีสุดล้ำไว้ในเครื่องเดียว รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและราคาที่คุ้มค่า แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือมันมีความลับบางอย่างที่ทำให้รุ่นนี้พิเศษยิ่งกว่าที่คิด Redmi Note สิบหก Pro ห้า จี มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด เอฟ เอช ดี บวกที่รองรับ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ให้ภาพที่ลื่นไหลสบายตาและคมชัดในทุกมุมมองความสว่างสูงสุดถึง สองพัน นิตทำให้มองเห็นได้ชัดแม้อยู่กลางแจ้ง สีสันสดใสเหมาะกับการดูวิดีโอหรือเล่นเกมกราฟิกสูง ดีไซน์เครื่องบางเฉียบขอบเรียบและฝาหลังโค้งที่ให้สัมผัสพรีเมียมแบบมือถือเรือธง ตัวเครื่องทำจากวัสดุคุณภาพสูงที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและหรูหราในเวลาเดียวกัน ในส่วนของประสิทธิภาพ Redmi Note สิบหก Pro ห้า จี ใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra ซึ่งเป็นชิปประมวลผลระดับเรือธงที่รองรับ ห้า จี เต็มรูปแบบทำงานร่วมกับหน่วยความจำแรมขนาด สิบสองกิกะไบต์ และพื้นที่เก็บข้อมูลสูงสุด ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์ ที่สามารถเก็บรูปวิดีโอและแอปต่างๆ ได้อย่างจุใจระบบระบายความร้อนแบบ Liquid Cool สามจุดศูนย์ ช่วยให้เครื่องไม่ร้อนขณะเล่นเกมหรือทำงานหนักๆ ส่วนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ที่ครอบด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบหก ก็ได้รับการปรับแต่งให้ลื่นไหล รวดเร็วและใช้งานง่ายยิ่งขึ้น Redmi Note สิบหก Pro ห้า จี ยังโดดเด่นเรื่องกล้องโดยมีกล้องหลักความละเอียด สองร้อย เอ็ม พี ที่ใช้เซ็นเซอร์ Samsung เอช พี สาม พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ทำให้ภาพคมชัดทุกช็อตแม้ถ่ายในที่แสงน้อยก็ยังให้รายละเอียดครบถ้วน กล้อง Ultra Wide แปด เอ็ม พี ช่วยเก็บภาพมุมกว้างได้สวยงาม และกล้องมาโคร สอง เอ็ม พี สำหรับถ่ายภาพระยะใกล้อย่างละเอียด ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง เอ็ม พี ก็ให้ภาพเซลฟี่ที่คมชัดและเป็นธรรมชาติ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมงของรุ่นนี้สามารถใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ Hypercharge ที่สามารถชาร์จเต็มได้ภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีเหมาะกับคนที่ไม่ชอบรอและต้องการมือถือที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอ แต่สิ่งที่ถือเป็นความลับที่ซ่อนอยู่ใน Redmi Note สิบหก Pro ห้า จี คือระบบ เอ ไอ Smart Engine ที่จะเรียนรู้รูปแบบการใช้งานของผู้ใช้ และปรับประสิทธิภาพของเครื่องให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมการดูหนังหรือการใช้งานทั่วไประบบนี้จะจัดการพลังงานความร้อนและความเร็วให้สมดุลที่สุดเพื่อให้ผู้ใช้ได้รับประสบการณ์ที่ลื่นไหลต่อเนื่องทุกวัน Redmi Note สิบหก Pro ห้า จี ไม่ได้เป็นแค่สมาร์ทโฟนระดับกลาง แต่มันคืออาวุธลับของ Xiaomi ที่รวมเทคโนโลยีเรือธงไว้ในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ ทั้งแรงสวยและฉลาดในเครื่องเดียวเรียกได้ว่าเป็นมือถือที่พร้อมเปลี่ยนมาตรฐานของสมาร์ทโฟนคุ้มค่าตลอดปีนี้เลยทีเดียว